สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะ พบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตนะครับหรืออาจารย์พงศกรหมอดูใบไม้พลังจิตครับ
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเลขจักรราศีลาวพัฒนาค่ะ งวดประจำวันจันทร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เผลอแป๊บเดียวเนาะ วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์ อ่า วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์และอาจารย์
อาจารย์อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับเข้าร่วมพิธีตัดเคราะห์สะเดาะกรรมแก้ดวงชงเสริมดวงให้ปังตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับครั้งนี้จัดกันเป็นครั้งที่ห้าแล้วนะครับ เราจะไปทำพิธีกันในวันที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะครับผมสามวันสองคืนไปกันกี่จังหวัดครับ
ไปกันสามจังหวัดค่ะ
ครับผมจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดกำแพงเพชร พิษณุโลก แล้วก็สุโขทัยค่ะ
ครับสามจังหวัดนี้นะครับ พิธีนี้มันเป็นพิธีทั้งไทยและจีนนะครับ
ค่ะ
แก้ดวงชงเราทำทำพิธีจีนด้วยเสร็จแล้วเราต่อด้วยพิธีไทยนะครับเพื่อให้ดับสนิทนะครับเพราะว่าเราทำกันปีละหนึ่งครั้งให้ดับสนิทดับให้อยู่นะครับใครเคาะเยอะๆต้องปัดใครที่ดวงไม่ดีเนี่ยต้องควรจะมาทำพิธีนะครับไม่จำเป็นต้องรอดวงชงนะครับพูดถึงดวงชงก่อนดวงชงมีด้วยกันสี่นักกษัตริย์นะครับปีนี้สี่นักกษัตริย์มีนักกษัตริย์อะไรบ้างอาจารย์ก้อยรู้ไหม
มีเสือ มีหมู มีงูเล็ก และก็มี
วอก
วอกค่ะ
ครับสี่นักกษัตริย์นี้นะครับที่ดวงชงนะครับก็จะวุ่นวายหน่อยนะครับก็ต้องถามว่า จำเป็นต้องดวงชงไหมถึงจะเข้าพิธีอาจารย์ก้อย
ไม่จำเป็นค่ะ
ไม่จำเป็นนะใครที่รู้ตัววุ่นวายวุ่นวายสารพัดหงุดหงิดดวงไม่ชงแต่ทำไมมีปัญหาเหมือนปีที่ผ่านมาเห็นไหมเพราะมันอยู่ที่ดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับดวงชงไปแค่แพทเทิร์นหนึ่งของศาสตร์จีนนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าดวงเวลามันไม่ดีเนี่ยให้ท่านพึงระวังนะครับเพราะฉะนั้นแล้วพิธีนี้เอาพูดตามภาษาบ้านๆเขาเรียกว่าปัดสิ่งที่ไม่ดีออกนะพิธีกรรมที่อาจารย์ทั้งตัดทั้งขาดทั้งเคาะเนี่ยพยายามจะตัดให้มันเบาบางนะครับไม่ใช่ว่าเคาะคุณไม่ดีนะทำทีเดียวแล้วหายหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นไปไม่ได้อันนี้บอกเลยนะทุกพิธีกรรมบอกว่าโหทำแล้วแล้วจะดีเลยไม่มีนะครับมันต้องทำอาศัยเรื่อยๆอาจารย์ถึงต้องตัดเบิ้ลตัดซ้ำตัดซากนี่ไงเบิ้ลปัดเสร็จตัดอีกตัดอีกนะครับอาศัยเมื่อตัดเสร็จเราก็ส่งบุญทำบุญขอบุญกันเพื่อให้อะไรให้มีโชคมีลาภคนหลายๆคนไม่เข้าใจตรงนี้นะครับอาจารย์ต้องบอกนะ
เปรียบเทียบ เปรียบเทียบเหมือนกับว่าในเรื่องของเคราะห์ของกรรมเนี่ยเวลามันมาเนี่ย
ครับ
มันจะมาปะทะแบบนี้
อืม
เรามีวิธีเลี่ยง นี่ ฟืบ
อืม
ไม่ให้มันปะทะตรงๆ แต่ถามว่าโดนไหม โดนมากน้อยต่างกัน แต่ละบุพกรรมของแต่ละคน
ใช่ครับ
อ่า ที่สร้างกันมาสะสมบุญบารมีกันมานะคะ
ครับคือดวงเอาว่าดวงไม่ดีหรือกลัวจะดวงไม่ดีเราทำก่อนได้นะครับผม อาจารย์ว่าใครจะชงไม่ชงก็มาเข้าพิธีได้นะครับการเข้าพิธีนี่เราเดินทางสามวันสองคืนนะครับค่าใช้จ่ายท่านละ
สี่พันห้าร้อย ค่ะ
ส่วนท่านที่ไม่สามารถเดินทางมาร่วมพิธีได้อยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลไม่สะดวกสารพัดจะปัญหาของคุณแต่อยากจะส่งชื่อเข้าร่วมพิธีอันนี้ก็ทำได้นะครับค่าใช้จ่ายท่านละ
ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ
ส่งรายชื่อเข้าร่วมพิธีทำพิธีแทนตัวนะครับคุณต้องใช้ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดแล้วก็ วันเดือนปีเกิดนะครับตรงนี้ถ้าอยู่ต่างประเทศต้องระบุประเทศมาให้ด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะทำแทนตัวตรงนี้นะครับต้องส่งมาล่วงหน้านะครับอย่าส่งมาวันที่ไปทำนะครับไม่มีเวลาเปิดดูแล้วไม่มีเวลามานั่งทำให้คุณนะครับเพราะคุณส่งรายชื่อมามันไม่ได้จบแค่ตรงส่งรายชื่อคุณนะอาจารย์ต้องมาทำต่อเขียนชื่อสกุลมาเรียกสูตรเรียกนามทำสารพัดอย่างเป็นพิธีกรรมโหราศาสตร์
ต้อง ต้องมาทำพิธีเอาว่างั้นเถอะ
มาทำก่อนนะครับก่อนเดินทางต้องเตรียมตรงนี้พร้อมนะเพราะจะปัดแทนตัวคุณไม่อย่างนั้นมันทำไม่ได้ นะครับ
ค่ะ
นะใครที่บอกส่งเงินไปทำอย่างเดียวทำพิธี มันทำไม่ได้นะครับเพราะอาจารย์ต้องทำต้องทำวิธีอย่างนี้ต้องแทนตัวสร้างตัวคุณขึ้นมาสร้างตัวแทนตัวคุณเพื่อให้มันตัดขาดให้มันเบาบางลงให้ได้นะครับอ่าปีนี้เราทำกันมาเป็นครั้งที่
ห้าค่ะ
อย่างเป็นทางการนะครับจริงๆอาจารย์ทำกันก่อนหน้านี้เยอะแยะนะครับเป็นการทำแบบเทสด้วยเพื่อความชัวร์หลายๆอย่างนะครับเพราะเอาเราเอาใส่เคล็ดลับหลากหลายเคล็ดลับมารวมกัน
ก็ อย่างที่บอกจากประสบการณ์ที่ดูดวงด้วย จากประสบการณ์ดวงของลูกค้าซึ่งเป็นดวงครู
ครับ
ทั้งหลายจากประสบการณ์ของอาจารย์พงศกรที่ดูดวงมา สามสิบ กว่าปีนะคะ ลูกค้าเยอะแยะมากมายที่เข้ามาหลากหลายแตกต่างกัน ของเราสองคนอาจจะได้เปรียบ เพราะว่าลูกค้าเรามาจากต่างที่เราก็จะมีเคส ก็เรียกว่ามีหลายๆเคสมา เราก็มีการจดบันทึกมีสถิตินะคะ เราก็เอามาปรับใช้
ครับ
นะ ให้เข้ากับปัจจุบันนะคะ
อืม
เคล็ดลับเทคนิค
เอา
ซึ่งหลายๆอย่างไม่สามารถบอกได้ทั้งหมด
เปิดเผยไม่ได้ครับเป็นการกระทำโดยศาสตร์และวิชานะครับเพราะฉะนั้นแล้วท่านใดสนใจรีบติดต่อมาแล้วที่สำคัญเรามี เปิดให้ทุกท่านได้ร่วมบุญกันดังนี้ครับมีรายการเดียวนะครับคือเป็นเจ้าภาพผ้าไตรจีวรพร้อมด้วยเครื่องสังฆทานไทยธรรมนะครับแล้วก็ปัจจัยไทยธรรม
ค่ะ
ชุดหนึ่งชุดละ
สองพันเก้าร้อย บาท
เจ้าภาพมีด้วยกันทั้งหมดสิบชุดนะครับ
ค่ะ ตอนนี้ต้องการอีก
แต่
ห้า ชุด
ครับมีเจ้าภาพด้วยกันทั้งหมดสิบชุดแต่ต้องการยังขาดอีกณวันนี้ที่เราอัดอยู่เนี่ยต้องการอัดอีกห้าชุดนะครับ
ค่ะ
วันนี้อาจารย์เริ่มประกาศลงไปแล้วคิดว่าไม่นานก็หมดแล้วครับแป๊บเดียวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วท่านใดที่อยากเป็นเจ้าภาพกำลังทรัพย์ไม่ถึงสามารถส่งชื่อสกุลแล้วก็อะไรนะตามกำลัง
ตามกำลังศรัทธา
ศรัทธาตามกำลังทรัพย์ของท่านได้นะครับแต่อย่าลืมส่งชื่อนามสกุลมาด้วยเพราะอาจารย์ทำอะไรต้องใช้ชื่อนามสกุลในการอนุโมทนาเพื่อให้บุญของคุณเหมือนติดเทอร์โบคุณจะได้ไวๆนะครับเพื่อจะได้ได้บุญไวๆจะได้
ค่ะ
อะไรที่มันติดมันจะได้เบาบางลงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นรีบเลยครับ
ค่ะ
ครับรอบนี้จากการคำนวณดวงดาวทางโหราศาสตร์และดาราศาสตร์นะครับพร้อมด้วยจุดตัดเส้นลุ้งเส้นแวงนะครับองศาลิบดาต่างๆนะครับทำการสมผุดดาวเรียบร้อยจะมีด้วยกันทั้งหมดดาวดังต่อไปนี้ครับ มีด้วยกันทั้งหมดเจ็ดดวงดาวเหมือนทุกครั้งนะครับรอบนี้มีดังนี้ครับดาวดวงแรกคือดาวพฤหัสบดีครับ
เลขห้าค่ะ
ดูผังประกอบไปด้วยนะครับ ดวงต่อมาอาทิตย์ครับ
เลขหนึ่งค่ะ
ศุกร์ครับ
เลขหกค่ะ
อังคารครับ
เลขสามค่ะ
มฤตยูครับ
เลขศูนย์
เลขแปดครับ
ลาวราหูค่ะ
ราราหู รารา
หู ราวราหู ดาวเกตครับ
เลขเก้าค่ะ
ครับมีทั้งหมดห้า หนึ่ง หก สาม ศูนย์ แปด เก้านะครับผมมีดาวทั้งหมดอย่างนี้นะครับดาวในกลุ่มเจ็ดดวงนี้นะครับถ้าทำการจับคู่ดาว เดี๋ยวให้อาจารย์ก้อยจับคู่ดาวให้ฟังนะครับอ้าวอาจารย์ก้อยครับเริ่มตั้งแต่ดาวพฤหัสบดีเลยครับ
ค่ะ เลขห้านะคะ จับคู่ได้เป็นห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าสาม ห้าศูนย์ ห้าแปด และห้าเก้าค่ะ
ครับ ต่อมา
ต่อมา จะเป็น
ดาวอาทิตย์ครับ
ดาวอาทิตย์นะคะ เลขหนึ่งค่ะ จับคู่ได้เป็นหนึ่งหก หนึ่งสาม หนึ่งศูนย์ หนึ่งแปด และหนึ่งเก้าค่ะ
สโรนิดนึงนะอาจารย์ก้อยดาวดวงต่อมาครับ
ดาวศุกร์ค่ะ จับคู่ได้เป็นหกสาม หกศูนย์ หกแปด หกเก้าค่ะ
ครับต่อมาเลยครับอาจารย์ก้อย
ดาวอังคารนะคะ จับคู่ได้เป็นสามศูนย์ สามแปด และสามเก้าค่ะ ต่อมาจะเป็นดาวมฤตยูนะคะ เลขศูนย์ค่ะ จับคู่ได้เป็นศูนย์แปด ศูนย์เก้าค่ะ แล้วก็คู่สุดท้ายคือแปดเก้าค่ะ
ครับก็อย่างนี้จะได้ดาวทุกคู่นะครับเมื่อทำการจับคู่ดาวเรียบร้อยแล้วนะครับสมผุดดาวไปแล้วเทปชุดนี้เราจะไม่อ่านดาวสมผุดนะครับแต่เรามีดาวดับใส่ให้ไปเรียบร้อยแล้วในเทปเลขปลดหนี้ลาวพัฒนานะครับใส่ไว้แล้วเทปนี้ออกเทปนั้นจะต้องออกแล้วนะครับรอบนี้มากองดาวเด่นครับครับกองดาวเด่นรอบนี้มีด้วยกันหมดสองดวงเหมือนเช่นเคยครับดาวดวงแรกคือดาวราหูครับ
เลขแปดค่ะ
ดาวดวงต่อมาคือดาวพฤหัสบดีครับ
เลขห้าค่ะ
อาจารย์ก้อยจับคู่ดาวให้ทีนะครับถ้าเลขแปดมา
ถ้าแปดมานะคะ จับคู่ได้เป็นแปดเก้า แปดศูนย์ แปดสาม แปดหก แปดหนึ่ง และแปดห้าค่ะ
ครับถ้าดาวพฤหัสมา
ดาวพฤหัสมาเลขห้านะคะ จับคู่ได้เป็นห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าสาม ห้าศูนย์ ห้าแปด และห้าเก้าค่ะ
ครับดาวมันก็อยู่ประมาณกลุ่มนี้ดาวเด่นก็ยังคง ยังอยู่ในกลุ่มดาวตัวเดิมเพราะอะไรครับเพราะดาวมันขยับช้านะครับตอนนี้มันไปอยู่ ลัคนาไปอยู่ในบางจุดที่ดาวยังเขาเรียกว่ายังส่งกระแสถึงดาวสองดวงนี้อยู่หลายครั้งเลยนะครับก็ต้องบอกว่า บางครั้งอาจารย์ก็ไม่อยากให้เพราะดาวมันซ้ำตัวเดิมนะครับแต่มองอีกที มันก็ยังมานะครับก็มันแต่ละสูตรเนี่ยจะมีการค้นเฟ้นหาดวงดาวในการวิเคราะห์ของแต่ละสูตรนะครับก็ท่านโปรดฟังไว้เป็นแนวทางในการพิจารณาแล้วกันนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
วิจารณญาณในการรับชม ท้ายนี้ฝากพิธีดีๆอย่างตัดเคราะห์สะเดาะกรรมแก้ดวงชงเสริมดวงให้ปังตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไว้ด้วยนะคะ อีกไม่กี่วันเราจะเดินทางแล้วเนาะ ใครอยากจะเดินทางด้วยหรือใครอยากจะฝากรายชื่อก็รีบติดต่อเข้ามานะคะ วันนี้เราสองคนลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีโชคลาภกันทั่วหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ